เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาจะหงายเองได้ละ
ว่าไป
จริง เอ้ย
มันเหนื่อยนะพี่ทอง
เนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวกลับไปตะแคงเองเดี๋ยว เอาให้เสร็จขั้นตอน
ให้เขาคว่ำใหม่ดีหนูจะให้อะ
เดี๋ยวดูอาการเขาก่อน ให้เขาติดใจคว่ำให้ได้ก่อน พอคว่ำแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้ฮึกเดียวเอง
เฮ้ยเก่งจังเลยลูก
เห็นแล้วแปลกๆเคยเข้าเอาเข้ามานอนข้างในนอนปุ๊บพลิกเลย
เหรอ
ก็พลิกลงจากอกพี่ไง เอ๊ะมันแรงดีแล้วนี่หว่า
เออบีย่านี่
เดี๋ยว เขาอาจจะกลับไปได้เองเดี๋ยวดูกัน
แป๊บเดียวเลยอะ เมื่อวานอะแค่แบบ
เดี๋ยว
เริ่ม